นะ ทำไมเหรอ
ขาว
เหม็นเหรอ
มันต้องร้อน โอเค
มันไม่ได้เหม็นคาวมากมันก็กินอย่างนี้แหละมันก็กินสด สู้ๆสิแม่
อืม
แม่อยากอยู่กับนุ๊กนานๆไหมเนี่ย
อืม
มันต้องกินนี่อย่างนั้นนมอัลมอนด์อ่ะกินนมอัลมอนด์อันนี้แหละอร่อยเลยนี่ มันจะได้เป็นโปรตีนไงเข้าใจปะแล้วอยากให้กินแอนชัวด้วย แม่อยากรู้อยู่กับนุ๊กนานๆไหมเนี่ยฮะถามจริงที่เราคุยกันหน่อยดิเนี่ยแฟนคลับก็มาเห็นแล้วเนี่ยสวัสดีจ้ามาบังคับคุณแม่เทพกินข้าวกันหน่อยค่ะ คุณแม่เทพกินน้อยมากกินน้อยจนแบบมันไม่ได้แม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อนุ
กินไปแล้วคำหนึ่งข้าวมันจบ
มันไม่ได้มันต้องกิน แล้วเนี่ยจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับโรคร้าย
กูไม่สู้กับมึงกูเหนื่อย
แม่อย่ามาพูดอย่างนี้ดิ นุ้งหมดเป็นแสนแล้วนะ
แค่มึงละแสนสาหัส
สวัสดีนะคะพี่ๆแม่ร้องทำไมแม่ไม่ได้ร้องจ้ะ ภาพไม่ค่อยชัดหรอแม่ไม่ได้ร้องแต่แม่เขาแค่รำคาญ สวัสดีค่ะสู้ๆนะคะคุณแม่เทสวัสดีค่ะพี่ตอนนี้นุกกี้เหนื่อยมาก นุกไม่อยากให้แม่เสียชีวิตนะ
พูดตรงๆ กูมีลูกนี่กูอยากจะไปเร็วๆอะ
แม่ห้ามไป แม่ไปไม่ได้หรอกแม่ไม่ใช่คนดีนะโลกเขายังไม่ต้องการ
ไม่เกิน5 เดือนหรอกลูก
เพื่อนๆแม่เทพไม่ได้เป็นคนดีแม่เทพไม่ตายง่ายหรอกแม่เทพไม่ใช่คนดี <laughs> แกล้งแม่แกล้งแม่ค่ะ เอาไวๆนะคะคุณแม่เทพแม่เทพทานข้าวเยอะๆนะคะเห็นไหมเนี่ยแฟนเขาก็ให้กำลังใจเขามีแต่บอกว่ากินเยอะๆนะแม่อยากให้แม่มี
กินเยอะอ้วก
อยากให้แม่อยู่ต่อเข้าใจปะ
กินครึ่งเม็ดไม่อ้วก
กินทีละนิดมาเราไม่ได้บังคับให้แม่กินไปแต่แม่ต้องกินทีละนิดทีละนิดทีละนิดให้อาหารมันเข้าซึมเข้าไปที่กระเพาะแม่
มึงอย่าบังคับกูกินมาก
นุกไม่เคยบังคับแต่นุก
มึงรู้ไหมหมอยังพูดอะไรกินไม่ได้อย่ากิน
มันไม่เกี่ยว
มึงก็จะบังคับกู
หมอบอกว่าพยายามช่วยหมอหน่อยหมอพูด
จัดเลย
เพื่อนๆกดหัวใจให้กำลังใจคุณแม่หน่อยนะคะคือตอนนี้คุณแม่เทพทานอะไรก็มันน้อยเกินไปไงเข้าใจป่ะแต่ก็ยังโชคดีนะคุณแม่ทานได้มันก็ดีกว่าเคสอื่นที่ยังทานไม่ได้เลยเนี่ยแม่ ถ้าเกิดแม่ไม่ทานมันจะหอมแก้มแม่นะ
มันจะตีนเนี่ย
เพื่อนๆค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจทุกๆคนเลยนะคะแข็งแรงไวๆนะคะกินได้อยู่นะแม่ ได้อยู่นะ คุณแม่คะปากแม่เลอะ
ไม่กินไม่ได้
ปากแม่เลอะ เช็ดปากหน่อยหนูอยากเช็ดให้แม่
ตอแหลจริงๆว่ะออกสื่อที่เอาใจกูอีเหี้ย
แม่อันนี้เรื่องจริงนุกกี้เป็นลูกกตัญญูกตเวทีนะคะ
ไม่จริง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกินเยอะๆจะได้ฟื้นตัวไวใช่พี่นุกกี้เครียดมากเลย
มึงเลิกตอแหลได้แล้วนุก
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่ที่ เป็นห่วงคุณแม่เทพนะคะนะ
อันนี้มันต้องอุ่นร้อน
เดี๋ยวหนูไปอุ่นให้เอากินไม่ได้ก็ทิ้งไปอันไหนที่กินได้ก็เก็บเอาไว้อันไหนกินไม่ได้ก็บอกนุ่มก็จะซื้อใหม่ให้นะ คิดถึงแม่เทพมากๆเลยหายไวๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลย
ขอ 500
แม่ตีมือเลยนะทำไมนิสัยชอบของเงินคนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะนุ้ไม่ชอบนะแม่ นุ้ไม่ชอบนะ ชอบของเงิน
กูขอไม่ได้มากเลย
เวลามีคนชมแม่เทพน่ารักจังเลยขอเงิน500เนี่ยนิสัยไม่ดีเลยตีมือเลย
ก็แค่500เอง
ไม่ได้
ให้เถอะ
ห้ามเด็ดขาด
ให้เนาะหนูเนาะ
สวัสดีค่ะหายไวๆนะคะคุณแม่เทพทำบุญบ้านใหม่ยังครับทำแล้วค่ะทำแล้วค่ะ
ยังไม่ทำอย่าเชื่อมัน
<laughs> ขี้เกียจตอบไม่ก็เลยมาตอบแล้วนะคะแม่เทพหายไวๆนะคะอยากฟังเพลงเอานิโกบอล่ะเห็นไหมเพื่อนๆร้องสิ
ร้องไม่ไหวเหนื่อย
อ่ะเอานิโกบอล่ะ
เอา
เอายกแขนยกขา
มันดิ
ไม่เอากูจะเอามึงลือ <laughs> น่ารักค่ะแอนชัวดีนะคะอ๋อใช่ค่ะพี่นุกซื้อแอนชัวมาแล้วแต่บางทีนุกอยากจะ ให้คุณแม่ลองกินอะไรหลากหลายบ้างเพราะกินเอนชัวอย่างเดียวมันน่าเบื่อไงพี่เราก็เข้าใจแล้วพี่เนาะคนป่วยอ่ะทานอะไรไม่ได้ ทานอะไรไม่ได้เลย
ตกลงมึงป่วยหรือไม่ป่วย
<laughs> ทานอะไรไม่ได้นุกพี่เป็นห่วงแม่
มึงไม่มีเสียงแล้วนี่
เพื่อนๆค่ะแม่เทพเขาก็ห่วงนุกเหมือนกันนะไม่ใช่เขาไม่ห่วงนะ เขาก็ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายว่าจะเสียเท่าไหร่นุกก็เลยบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวลูกหาผัวเป็นหมอเนี่ยกำลังไปอ่อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะได้แล้ว
มึงห่วงเหี้ยอะไรทองกูไป3 บาท เงินกูอีก 80,000
<laughs> มันก็ต้องช่วยๆกันมาแม่จะออกแม่ให้นุกออกคนเดียวได้ยังไงนุกไม่ได้ป่วยนี่แม่ป่วยนะ
เงินอีก80,000
แม่จะต้องให้นุกบ้างอะไรบ้างไม่ต้องช่วยนุกด้วย
เกือบแสนนึง
แม่รู้ไหมนุกขอทวงบุญคุณนุกขอทวงบุญคุณ
มันเอาเงินแม่ไปอ่ะเกือบแสนนะหนูขาด2,000 แสนหนึ่ง
แม่เทพทานข้าวเยอะๆนะคะจะได้แข็งแรงขอบคุณมากๆค่ะเอากำลังใจมาให้แม่เทพนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะหายไวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพี่
แม่ยังหายคืนนี้หายได้ไหม
แม่เขาแม่เทพบอกว่าอยากหายคืนนี้ได้ไหม ขอหายคืนนี้ได้ไหมแม่ หนูอยากให้แม่มาด่าหนูแม่ห้ามเป็นอะไรนะสัญญาเราสัญญากันก่อน สัญญาว่าห้ามไป
นก แม่สัญญาแม่จะไปจากมึงเร็ว
<laughs> ก็แม่หนูบอกแม่แล้วไงว่าแม่ไม่ใช่คนดีแม่ตายแม่ไม่ตายง่ายๆหรอกแม่ไม่ใช่คนดียมบาลท่านยังไม่เอา มันรกนะมันตอนนี้นรกเต็มแล้วค่ะทุกชั้นทุกห้องเต็มหมดเลยแม่ เข้าใจไหม
พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลกี่โมง
พรุ่งนี้ไปตี 5เลยพรุ่งนี้คุณแม่เทพจะเริ่มย้ายโรงพยาบาลรักษาไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วนะคะก็คือว่าโรงพยาบาลวิภารามผ่าตัดแม่เสร็จแล้ว แต่เนื่องจากว่าไม่มีหมอเฉพาะทางที่เกี่ยวกับพวกบำบัดเคมี ก็เลยจำเป็นจะต้องทำเรื่องย้ายไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพราะว่านั่นเป็นสายตรงโดยเฉพาะเรื่องมะเร็งค่ะนะพี่ๆให้กำลังใจคุณแม่เทพหน่อยนะคะให้คุณแม่เทพแข็งแรงเพื่อจะรับยาบำบัดเคมีนะคะและจะได้กลับมาแข็งแรงแล้วมาด่านุกได้เหมือนเดิมนะคะนะสัญญานะ สัญญานะเดี๋ยวนุกคืนทองให้
ไม่เอา
<laughs> แม่ทำไมแม่ไม่อยากอยู่กับนุกหรอ
เบื่อ
แม่รู้ไหมมีแต่คนเขาบอกว่าอยากได้นุกเป็นลูกทั้งนั้นเลยอ่ะ
กูตรงข้ามกัน
<laughs> แม่ไม่ให้กำลังใจนุกเลยอ่ะกินนมอย่ามัวแต่พูด
ไม่
จิบจิบทีละนิดหน่อยหนึ่งแม่ แม่รักลูกลูกรักแม่เร็วๆมัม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 อ่ะเพื่อนๆคะเพื่อนๆอุ๊ยนี่เห็นไหมพี่เขาบอกว่าคุณแม่เทพคุณแม่เทพผมให้คุณแม่เทพกินนมให้ดูหนึ่งทีหนึ่งครั้งหน่อยครับแล้วผมจะส่งดาวให้500ดวง
มามามา เอามาดิ มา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  นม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 
เอ้ยนมแล้วเอ้ยส่งให้500ดวงแล้วเอ้ย อุ้ยเพื่อนๆโอเคโอเคเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวอ้วก แม่เทพเป็นอังกอร์แล้วเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่อุ้ยนี่เห็นไหมเขาส่งจริงเนี่ยพี่ณัฐนันท์ส่งมาให้100ดวง อุ้ยเนี่ยพี่สิริภาพรอีก20ดวงอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าแม่เทพกินนะกินเดี๋ยวเขาจะส่งดาวให้อันนั้นคือเงินนะแม่แม่ไม่ชอบเงินไม่ใช่หรอ
ไม่
<laughs> นี่ไงนี่เห็นไหมส่งดาวเห็นปะ844ดวงขอบคุณมากๆเลยเพื่อน
มีแต่ดาวไม่เห็นมีเงินไม่เอา
เดี๋ยวมันก็แลกเป็นเงินได้ใจเย็นๆในธนาคารเดี๋ยวเขาจะส่งมาแจ้ง
ไปแลกที่ไหนอะ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ดาวดาวมันอยู่ในเครื่อง
<laughs> แม่อย่านะนี่844ดวงแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆเลยเพื่อนเขาอุตส่าห์บอกว่า
ก็ดาวมันอยู่ในเครื่องมันไม่ได้อยู่กับมือแม่
<laughs> โอเคเดี๋ยวเอาให้เงินแม่ก่อน
แล้วกูจะดีใจได้ไงอ่ะ
อันนี้อ่ะ เพื่อนๆคะ นุกอ่ะก็มีผีเสื้อบินมาประมาณนี้
ค่ะ
นะนุกก็หวังว่าผีเสื้อบินมันจะทำงาน
ทำ
<laughs> กินนมก่อนได้ไหมขอ3ทีพระพุทธพระสงฆ์พระธรรมพระสงฆ์3ที
ถามนะ
3ทีโอเคเอา3พอไม่ให้กินเยอะเดี๋ยวจุกอันหนึ่งพระพุทธ สาธุพระพุทธสาธุ
อะไร
อ่ะพระธรรมก่อนครั้งที่2 3รอบไม่งั้นไม่ได้1,000พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ดู 3 ครั้งแล้ว
<laughs> ไม่ได้เพื่อนๆคะเอาใจช่วยคุณแม่เทพนะคะพระพุทธและสาธุเร็วแม่
ใจเย็นดิ
โอเคโอเคโอเคเพื่อนๆใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะแม่นะลูกกำลังหลอกแม่ให้กินเงินกินนมอยู่ <laughs> ไม่งั้นชีไม่กินไม่เอาเงินล่อนะพระพุทธสาธุและพร้อมยังพระธรรมต่อไป พระธรรมสาธุ
นมจะหมดละ
พระธรรมนั่นแหละก็ดีแล้วพระธรรมสาธุโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วก โอ้ยพระธรรมยาวมากเลยแม่จะตรัสรู้แล้วนะ <laughs> ต่อไปพระสงฆ์พระสงฆ์เราไปพระสงฆ์แล้วก็พระคุณศรีรัตนตรัย
ต่อไว้ ไม่เอาแล้ว
พระสงฆ์ก่อนไม่ได้พระสงฆ์ไม่งั้นไม่ได้1,000นะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยส่งดาวมา844ดวงแล้วเนี่ย โอเคพระสงฆ์นะครับเพื่อนๆพระสงฆ์แล้วพระสงฆ์สาธุโอเค
อืม
เก่งมากนี่จ้าสาวน้อย สาวน้อยของ Nookkie Pretty กระเทยฝันโอเค
เอามาดิ
แป๊บนึงเพื่อนๆคะขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจที่มีให้คุณแม่เทพอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายนะคะ
หอมเยอะเลย
ผอมเยอะก็เพราะแม่ไม่ค่อยกินไง
มันกินไม่ได้อ่ะ
เพื่อนๆคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะเพื่อนๆวันนี้นุกกี้ก็มาทำคลิปอาจจะไม่ได้สนุกสนานอะไรมากนะเพื่อนๆเพราะแม่ป่วยเนาะจะให้มาสนุกสนานอะไรมากมายก็ไม่ไหวนะคะเพื่อนๆนะเอาเป็นว่ากรุบกริบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะคะนะ แม่จ๋าเอาไปค่ะ1,000เปียกแล้วแม่หอมชุ่มมาก
อย่าดึงไปดิ โอ้ย
โอ้ย โอเคโชว์แบงค์พันให้เพื่อนๆหน่อยได้ยก2 นิ้วด้วย เอ้ยแม่เปียกโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะต้องดื่มแอนชัวอ๋อนุกมีค่ะแอนชัวเดี๋ยวเอามาให้ดูแอนชัวธัญพืชเนี่ยพี่ใช่ปะน่าจะเป็นแบรนด์นี้แหละที่พวกพี่แนะนำหนูให้หนูซื้อเนี่ยแหละหนูก็ซื้อตามพวกพี่นี่แหละค่ะ นะเพราะเห็นพวกพี่เป็นห่วงคุณแม่เทพจังเลยว่าคุณแม่เทพจะไม่ค่อยมีสารอาหารจะไปสู้กับโรคร้ายคุณแม่เทพกับเพื่อนๆนะคะน้องๆพี่ๆก็แนะนำแอนชัวอันนี้ใช่ไหมคะถูกไหมอันนี้เนาะตัวนี้เนาะใช่ไหมพี่ที่บอกว่ากินแทนข้าวได้มันจะให้พลังงานแบบเยอะเวอร์
เธอเจถ้าชงอย่าใส่เยอะ
มันไม่ได้หมอเขาบอกว่า 6 ช้อน6
ก็ใส่ ไม่
ช้อนน้ำ600 ลิตรต้องอย่างนั้น
ก็ตัดครึ่งหนึ่งน้ำ300 ลิตรเอานม3 ช้อนแม่กินไม่ได้เข้าใจไหม
ถ้าอีก1,000ได้ไหม
ไม่
<laughs> โอเคค่ะแม่กลับมาแข็งแรงไวๆนะต้องแข็งใจจริงๆนะแม่เทพจะได้แข็งแรงเห็นไหมเนี่ยพี่เขาก็บอกเลยต้องแข็งใจนะเพราะเหมือนกับว่าพี่เขาบอกว่าเพราะมีคนที่บ้านก็เป็นเหมือนกันก็กินไม่ได้แต่ต้องแข็งใจไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ไหวนะแม่เนาะ
แม่แข็งใจสุดแม่กินหมดทุกอย่างเลย
กินหมดทุกอย่างเลยแต่กินหมดทุกอย่างแต่ไม่เคยหมด นี่กินหมดทุกอย่างแต่ไม่เคยหมด นะคะนะนี่ถ้าแม่เทพสบายดีพี่นุกโดนแน่ๆแม่เทพเขาบอกแล้วค่ะว่าถ้าเกิดเขาหายดีมาแล้วก็จะกระทืบพี่นุกแน่นอนละค่ะนะเพื่อนๆเอาตังค์มาฝากพี่นุกก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่
แหม ตัวเองก็เป็นขนาดนี้จะมาหวงทรัพย์สมบัติอีก
ผมทำไม่ได้
ของธรรมดาค่ะคุณแม่โอเคตัวนี้นะคะเนาะใช่ค่ะเอ้ยใช่ใช่โอเคขอบคุณมากค่ะแสดงว่าซื้อถูกแสดงว่าซื้อถูกค่ะก็พวกพี่ๆแนะนำตรงนี้แหละนะคะนะสำหรับคนที่นอนติดเตียงนะ ไม่มีแรงนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่นะคะที่แนะนำพี่นะคะนะ
มันชงเยอะต้องตัดออก3 ช้อนน้ำ
นุกมีตังค์แม่
ไม่ใช่นกแม่กินไม่ได้
นุกรวยแม่กินไม่ได้แม่ก็ทิ้งดิ
เดี๋ยวมัน ทำไมอะ
โอเคค่ะแม่มันอยู่ด้วยกำลังใจเท่านั้นเลยอ่ะแม่ต้องสู้ขอบคุณมากเลยค่ะน้องโน้ตใช่เนาะมันต้องเป็นกำลังใจจริงๆละค่ะทุกวันนี้ในบ้านหลังนี้กำลังใจที่ดีก็คือพี่นุกแหละใช่ไหม <laughs> แม่ให้เป็นโรคหัวใจโตด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะไอ้คำว่าหัวใจโตอ่ะก็คือคุณแม่เทพมีความรัก ใช่ไหม คือเนื่องจากว่าคุณแม่เทพมีโรคประจำตัวติดโรคด้วยค่ะก็คือหัวใจโตนะคะแล้วก็ไปทับปอดทำให้คุณแม่เทพหายใจลำบาก2ไตเสื่อมนะคะแล้วแถมมาเป็นมะเร็งเต้านมอีกแล้วตอนนี้ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วนะคะนะก็เอาใจช่วยนะคะเพื่อนๆถ้าคุณแม่เทพกำลังใจดีก็ยังอยู่ต่อได้อีกหลายๆปีแหละนะคะนะนุกยังไม่ยอมให้แม่ตายไปไหน
กูไม่เห็นกลัวตายเลยเนาะ
แม่ถึงแม่ตายไงไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่เอาแม่ไปหรอกเพราะแม่ไม่ใช่คนดี
กูก็วิ่ง
<laughs> แม่เทพนึกในใจให้กูหายก่อนเถอะ
เสียงใคร
แม่ มีวิญญาณในบ้านเนี้ย
กูไม่กลัว
แม่หนูกลัว
อีดอกพ่อ
หนูขอจับมือแม่หน่อยหนูกลัวใจผวาเลย
อีนุ้ยพอแล้วหน่อย
แม่ ผีไม่ต้องกลัวหรอกแม่พี่จริงๆนุกไม่เคยกลัวผีนะนุกกลัวคนมากกว่า หายไวๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่ขอบคุณมากๆเลยอ้าวคุณแม่คุณแม่คุณแม่ใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะใช่คุณแม่หรือเปล่าอ่ะคุณแม่นิชภาสวัสดีค่ะนี่ไงคุณแม่ที่เขา โอนมาให้10,000ช่วยค่ารักษาผ่าตัดแม่คุณแม่คนนี้แล้วคุณแม่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมว่าถ้าแม่เทพหายเขาจะนัดเจอแล้วจะมาหา โอ้โห คุณแม่นุชาบาเนี่ยแหละค่ะน่ารักมากเลยคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอเค หายเร็วๆนะคะคุณนุกกี้เป็นกำลังใจให้คุณแม่เทพเยอะๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ คุณแม่ต้องกินเยอะๆนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะเราเป็นระยะที่3โอ้พี่คนนี้เป็นระยะที่3ผ่านมา10 ปีแล้วค่ะกำลังใจนะคะสู้ๆนี่ไงแม่พี่คนนี้เขาเป็นมะเร็งระยะที่3แล้วเขาบอกเลยว่าต้องสู้ๆนี่คือกำลังใจต้องมีกำลังใจเท่านั้นนี่ผ่านมา10 ปีแล้วนะคะเขายังมีชีวิตอยู่เลยแม่ฉะนั้นโหยแม่มะเร็งเต้านมจิ๊กจ้อย เราได้กำลังใจละ ถ้าเป็นสีม่วง จะเป็นสูตรน้ำตาลน้อยค่ะ โอเค อ๋อตัวนี้หรือเปล่าคะเดี๋ยวพี่จะไปดูเพิ่มนะคะเพราะรู้สึกว่ากระป๋องนี้ใกล้จะหมดแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ สู้ๆนะคะแม่เทพโยมแม่ต้องอยู่ให้ได้ถึง100 ปีนะคะสาธุสาธุแม่อยู่100 ปีไหมเอาไหมไม่เอา
แค่5 ปีก็พอแล้ว
แม่บอกว่าขออยู่แค่5 ปีพอนะคะแม่เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วเขาเบื่อนุกพี่ๆคะเป็นกำลังใจให้แม่เทพสู้ๆนะคะคุณแม่ดูผอมลงนะคะใช่ค่ะกินอะไรอะไรก็น้อยบุษบาไปไหนคะตอนนี้บุษบาพี่สั่งห้ามให้บุษบาเข้าใกล้แม่ค่ะเพราะว่าพี่กลัวขนหมาอะไรอะไรเดี๋ยวมันจะทำให้แม่หายใจลำบากเพราะว่าตอนนี้ปอดแม่ไม่ค่อยจะดีเพราะเนื่องจากหัวใจโตไปทับปอดนะคะมันก็บุษบาก็เลยจำเป็นต้องอยู่ข้างบน โอเคแล้วนะแม่เนาะเอาเป็นว่าเราเห็นคุณแม่เทพแค่นี้พอแล้วกันนะคะเพราะว่าแม่เทพเขากำลังเริ่มแบบ ร่างทรงกำลังเข้ากายร่างเป็นอังกอร์ แม่เริ่มเลิกโคกข้าวแล้วค่ะ นะคะบ๊ายบายก่อนนะคะพี่ๆทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่สุกัญญาด้วยค่ะ75ดวงขอบพระคุณมากๆเลยจ้าสำหรับดวงดาวขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะนุชจะมาอัปเดตอาการแม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตี 5นุชก็จะไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมาแจ้งนะคะว่าแม่เทพจะได้รับการรักษาแบบไหนอะไรยังไงนะคะนะขอบพระคุณมากๆค่ะแม่จ๋าไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับเนาะพอแม่ไม่แข็งแรงอ่ะมัน อยากให้แม่กลับมาแข็งแรงอ่ะมันจะมันเด็ดสลติกว่านี้อ่ะหนูไม่อยากให้แม่แบบเป็นอย่างนี้เลยไม่อยากให้แม่ด่าหนูอ่ะมันเหงาอ่ะพี่มันเหงาอ่ะ ไม่หลับแล้ว โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ